อยู่
รอโบแปด
อยู่หน้าหน่อยนิดนึงไม่งั้นรวบไม่ทัน first shallow south west นะ5
ลองโบอยู่เวส
3 2 1ตัวนั้นน่ะสวยตายปะไม่ตายไม่เป็นไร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 ชิว
พี่ระวังดูน็อต
โยเดแฮปกาลาโอเค
ดูอยู่ดูอยู่ดูตลอดดูตลอด
ไอ้
7.3
10 วิ10
เฮ้ยนี่
5 วิ ราคาดีโดนดึงมาว่ะ
โยโย่first south west first south west
พี่ช่วยรับ
choke ใน5 4 3 2 1 first south west choke now come back โยวีพีวันเกตเลยแม่งไม่น่าไหวปะ
มันมอง
มันมองนะพี่มันมองนะ
โอ้
เตรียมเตรียมเลยเตรียมเลยเอาเลยเบรกเบรกเบรก
โอเค everyone everyone focus def focus def focus full gate choke ใน5 4 3 2 1 full gate choke now full gate choke now full gate choke now
มันยังไหลมาต่อไหลมาต่อ
โย come south east come south east focus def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  come south east come south east come in territory come in territory they gate they gate they gate back line come south east come south east
โอ้โหตายหมด
come south east fake เลย fake เลย come south east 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 ไม่ไหวว่ะเนี่ยคนละ
เชื่อ DPS แม่ง
คนละ feel อ่ะกูบอกเลย come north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  tower come north tower โอเค come south west come south west yo yo come south west come south west yo shallow south shallow south west ใน5 4 3 2 1 full gate full gate มา full gate มา full gate มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ข้างในโอ้ยแม่คาพาไม่ตายเออ space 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 เอ้ย yo we play one gate โอเค we play one gate we play one gate โดนเฮโรเจดีเขาเลิกเขาใส่เฮโรเจหมดแล้ว
จับสองตัวนะ
yo space more in the territory space more
มันเล่นเบสมือเดียวพี่เดโนเจเสริมแคปสองตัว
มีรวบมีรวบไปไหน
ได้
ผมเล่นไม่ได้เลยผม
ปาร์ตี้เอปาร์ตี้มึงเหลือได้ทีเพกี่คนทำไมกูไม่เห็นตีบอมแม่งเลยวะ
ไม่มีมันเป็นบอมธนูแพงๆคนเดียว
โอเค space ในเทอร์เรียกว้างไม่เป็นไร yo space ต่อ east north east east side โอเค
เดี๋ยวแทงแบ่งมาตรงน้องเมียมั้ง
7 วิ7 วิคิว W แม่งไปดิ
ไม่ต้อง reset ไหมฮะหรือว่า
มันเตะเอาแล้วมันเตะเอาแล้ว
ระวังมันรวบนะรวบแทง
เตะก็บอกแล้ว
โอเค
มันเริ่มมองละ มันจะชาโลมั้งอะ
Yo space more not yo careful not east โอ้คิวคิวคิวแทงคิวดิแทง
ผมไปเพลงนะ
Yo focus west focus west เดี๋ยวไปก่อนมันเป็นนี่มันเป็นนี่มันเป็น first มันเป็น first มา
ผมเข้าไป fake
อยู่ข้างเลย
เอ้ยมันจะ
Yo look look west come west come west step up west นิเกต west ใน5 4 3
มาเข้าไป backline แล้ว
เกต west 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 choke west choke west choke now west choke now
ไม่พอดิ
จับกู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 จับ come back come back come back yo space more space more เชลี่ don't run away โอเค space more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  they hold out they hold out yo come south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  space more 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 they hold south east they hold south east they hold south east yo come south east come south east เลยเข้ามาข้างใน yo ไอเกตเซานะเซารอก่อนรอก่อน south south east south east รอก่อน south east south east ไฟสเก็ตไฟสเก็ต south east south south east ในห้าสี่สามโอเดเกต yo yo เคาน์เตอร์ south east ในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตนะไอเกตนะ on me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 
เรียบร้อย
เจ้าโอ้แฮมได้รีบเลย
เรียบร้อย